แรก
เราเข้าไปนั่งในดีกว่าแอร์เย็น ห้าร้อยเอง ไม่มี ไม่มีแบงค์ห้าร้อยไม่พอแผ่นหลังของของอันเนี้ยของสวสองอ่ะ ไอเนี้ยรูปอยู่ปริ้นมาจากเครื่องปริ้นมาจากเครื่องแล้วก็ สิบห้านาที เออใช่ ฮะ เหรอ ปากกาของเราได้ไหมครับ เป๊ะตามเวลา อืม มานาน ไม่ได้จ่ายค่าสมาชิกครับ ไอ้บอกผมจะบอกว่าบัตรประชาชนผมไม่มีหมดอายุเพราะตลอดชีพ
เรียบร้อยเดี๋ยวเชิญช่อง
โอเคนะครับ มันพ้นหมดแล้วล่ะเคยเป็นสมาชิก ทั้งพรรคใหญ่ ดึงออกมานะฮะ ของสว ตอนนี้ มันจะเป็นเรื่อง แรกเลย สวัสดีครับ ที่ทำไมมัน ปากกาของเราได้ไหมครับ ศูนย์แปดสามศูนย์เนาะ
ไปเลยลูกพี่กู ไปแล้วแล้ว
อื อันนี้ใบรับรองแพทย์
ที่ผมว่ามาให้ข้อมูลก็คือมี รับของระยองเนี่ยประมาณ นะครับแต่ว่าตัวเลขการรับสมัครล่วงหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่ชัดเจนนะครับประชาชนบางคน ก็ ที่สมัครที่อำเภอนะฮะตั้งแต่วันที่สิบถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมนะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ซึ่ง การเตรียมการของคณะกรรมการระดับอำเภอเนี่ยนะในการสมัครเนี่ยพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าเราครับทาง ที โอ ที ทางระบบของการในระบบ คีย์ข้อมูลทางออนไลน์ก็เซตไว้พร้อมนะครับเจ้าที่ก็มีการอบรมพร้อมซักซ้อมพร้อมนะครับซึ่งของระยองเนี่ยนะครับการเตรียมการ ก็ทีมงานของท่านปลัดอำเภอต่างๆก็เซตตัวพร้อมมีการอบรมมีการเตรียมสถานที่นะครับสถานที่ที่เราไปตรวจเยี่ยมมาก็พร้อมรับการสมัครของสวครั้งนี้ครับ คุณสมบัติต้องห้ามหรือคุณสมบัติของผู้สมัครต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสวนะฮะและระเบียบของกกตนะครับ คุณสมบัติต้องห้ามแล้วก็ คุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยนะฮะก็ ครับซึ่งผู้สมัครที่หรือผู้ว่าจะมาสมัครเนี่ยต้องศึกษาระเบียบให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าลองคุณสมัครแล้วคุณไม่มีคุณสมบัติครบถ้วนหรือมีลักษณะต้องห้าม หมายถูกถูก ถูกดำเนินคดี ทั้งโทษจำปรับนะครับแล้วก็โทษเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งด้วยนะครับ
สมัครเลือกตั้ง นะครับสมาชิกสภาของจังหวัดระยองนะครับทางจังหวัดระยองร่วมกับสำนักงานกกตจังหวัดระยองได้เตรียมความพร้อมทุกรูปแบบในการซักซ้อม เกี่ยวข้องนะครับ ก็ส่วนการเกี่ยวข้องหรือในด้านการรักษาความเรียบร้อยอยู่ฝ่ายเจ้าที่ตำรวจคือวันนี้มั่นใจว่าระยองมีความพร้อมเชื่อมั่นว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการครับ